สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เบียร์กับพี่วันนะคะ จะพาท่านผู้ชมมากินตำบักหุ่งนอกบ้านนะคะ มากินกับบรรยากาศดีๆ อันนี้เพิ่งสับเสร็จนะคะ ไม่ใช่ฝีมือเบียร์นะคะ ฝีมือเพื่อนพี่วันเองนะคะ นี่บรรยากาศภายในบ้านนะคะ ไม่ใช่ร้านอาหารนะคะ มีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะคะ อันนี้ใบผักกาดขาวให้ปลากินนะคะ นี่ปลา หลานน้อยค่ะ อันนี้หลานน้อยนะคะ คนเป็นๆนะคะ ไม่ใช่ตุ๊กตานะคะ กำลังดูการ์ตูนอยู่ เดี๋ยว เลนนี่ เลนนี่คะ ดูนี่หน่อย เลนนี่ ไม่สนใจเลย เลนนี่ ดูป้าหน่อย ยิ้มให้หน่อยเร็ว ยิ้มสวยๆหน่อย ยิ้มสวยๆหน่อยเร็ว
เอิ้นซุปหน่อไม้ส้มใส่พริกเด้อ พริกนี่บ่ได้ หว่างหนึ่งนั้นบ่ได้เอาให้เบิ่งว่าพริกนั้นเราอบไฟก่อน คันบ้านไผมีเตาไฟก็จี่ก็ได้ จี่ก็หอมคือกัน แต่ว่านี่ก็หอมอยู่ ตำบักพริก ตำบักพริกแล้วอันนี้หน่อไม้ส้มเราต้มแล้ว หน่อไม้ส้มเราต้มแล้วเราก็ใส่เลย ครกมันน้อย เพราะว่าครกมันแตกอันหนึ่ง
<laughs> มันจะตำได้ก่อ
ได้
โอ้
อันนี้ซุปหน่อไม้ส้มคนอีสานเนาะ คนอีสานมักกิน บ่มีอิหยังหลาย
ใส่แต่พริกจีหรือว่าพริกอบอย่างเดียวนี่เนาะ
พริกจีมันก็เหมือนกันน่ะ
บ่ใส่อันอย่างกระเทียมหอมแดงหมูนี่ใส่บ่
เราบ่ใส่ เราบางคนก็ใส่บางคนก็บ่ใส่ อันบักพริกนี่แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดบ่เผ็ด ไผมักเผ็ดไผก็ใส่หลายหลาย บ่มีอิหยังหลายบ่มีขั้นตอนหลาย ซุปหน่อไม้ส้มว่าแต่เราต้มหน่อไม้ส้ม
สูตรของใครของมัน
สูตรของไผของมัน
นี่อันนี้ในตะกร้าเนี่ยน่าอร่อยขนาดเลย
นี่เฮาตำแล้วเฮาก็เอาน้ำปลาใส่จักหน่อย ใส่หลายมันสิเค็ม น้ำปลายี่ห้อหยังก็ได้เด้อบ่ต้องโฆษณาให้เขา เฮาก็ใส่ ผงชูรสเนาะ ผงชูรสแล้วแต่ผู้มัก
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ตำอีกจักหน่อย แล้วก็หั่น ผักหอมเปรย์หั่นหอมเปรย์ใส่
หอม กลืนน้ำลาย <laughs>
ใส่
วันนี้วัน พี่วันกับเบียร์นะคะ จะมาฝากท้องที่บ้านพี่นอมนะคะ พอดีเบียร์เคยมาชิมแล้วรอบหนึ่งอร่อยมากก็เลยขอให้พี่นอมตำให้กินซุปเนาะ ซุปให้กินฝีมือพี่นอมอร่อยสุดยอด
เดี๋ยว เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็สิ ติดใจเพิ่นก็สิว่าไสล่ะหน้าคนอย่าบ่ไปถ่ายหน้าคนแท้เด้อ มื้อนี้
มื้อนี้บ่พ่อ
มื้อนี้ชีวิตรุงรังอยู่เดี๋ยวเราก็ใส่ หอมแดงเนาะหอมแดงอยู่ไสล่ะ เอาหอมซิม
ตันเลย เทโจกลงไป
ครก ครกมันน้อยมันเลยตำบ่ค่อยทั่วถึง กินกับหอม
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ น่าอร่อยกันไหม เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง <laughs> พูดภาษาอีสานนิดนึงนะคะ น่าอร่อยมาก พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เลนนี่จ๋า จ้าเอ ตุ๊กตาน้อย
ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ลูกออกมางั้นออกมาแล้ว
กระต่ายนะคะ กระต่ายจริงๆนะคะ ไม่ใช่ตัวปลอมนะคะ
ยุงมันเยอะเนาะ
ไม่กลัวคนด้วย เอาไปแล้ว
เอาซื้อมาไปข้าวเหนียวซื้อแล้วมาใส่กระติบข้าวไว้นี่
นี่นี่มินี่ มินี่อีก มินี่อีก บรรยากาศภายในบ้านนะคะ เหมือนรีสอร์ทเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก มีต้นหมอกต้นไม้เต็มเย็นสบายเลยนะคะ
เอาตัวใหญ่มา
เพิ่งรู้ว่าเป็นวันเกิดหลาน ยายก็ไม่บอก วันเกิดหลานก็ไม่บอก มาแล้ว มาแล้ว
ขอบคุณค่ะยายก่อนไปขอบคุณค่ะยายก่อนปัดปัดอ่ะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you ไม่ได้ของขวัญยังละ
หิวไป เอ้า จักโมงตอนนี้
To you
ขอบคุณค่ะยาย
ขอบคุณค่ะคุณยายก่อนเลนมันค่ะมันไปเบิ่งการ์ตูนมันบ่สนใจอย่างเลยเธอ
ขอบคุณค่ะเร็ว ขอบคุณเพื่อค่าก่อนเร็ว ออกมาแล้วงอน
Happy birthday หลาน
Happy birthday
มันไม่เห็นหรอก
อันนี้ตำมะม่วงก่อนนะ เรียบร้อย ไก่อบ ปิ้ง
ไม่น่าจะเรียบร้อยเดี๋ยวดู มะม่วงเปรี้ยว
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปค่ะ มีอย่างกับใส่เข้าไป
อันนี้แหละ ใส่เยอะก็อร่อยเยอะ หัวจะมีผมแล้วนะ <laughs> อันนี้ปลาร้า
ใช่
ถ้าเป็นอีสานแท้ๆเขาฮ้องปลาแดกเนาะ
ปลาแดกต้ม
ปลาแดกกับปลาร้าเนี่ยอันเดียวกันเนาะ
ใช่ เอ้ยนี่มันต้องใส่อย่างคะ
เราต้องชิม
ลุงพอแล้ว พอแล้วค่ะ มันต้องใส่อย่างคะใบอะไรอย่าง
น้ำปลาหน่อยบอกน้องมา ทำไมมันขาดอีกอย่างหนึ่ง มาใส่กะปิ
มาใส่
นี่ตำมะม่วงใส่ปลาแห้ง ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปอีก มีอยู่ในโคกมันมีอยู่ พร้อมเสิร์ฟอีกแล้ว ไปแล้วตำมะม่วง พร้อมเสิร์ฟค่ะ เอาเลยค่ะคุณวันค่ะ อันนี้ไปไหนก็เป็นแผนกนั่งกินนะคะ ชิมดูหน่อย ชิมดูหน่อย
ไม่มีอะไรอ่ะ มือเหรอ
นั่น
ช้อน
เอาที่แม่ให้มานั่นน่ะ
นี่ช้อนมีอยู่
เอาแบบแซ่บๆ
อืม
ผสมพริกดิบไปตวยเนาะ นี่ส้มตำสูตรเจ้าคุณย่า
น้ำมะขามเปียก
ใส่เข้าไป ใส่เยอะๆ มันจะได้อร่อยนักๆ
อันนี้ก็เพิ่งซื้อเมื่อเช้ายังไม่ได้ใส่ก๊อกใส่แก๊กอะไรเลย
ถ้าจำได้เข้าครัวเมินแล้ว
ใส่ก๊อกใส่ก๊อก เดี๋ยวไปใส่ยัง
เอาเสียงงูกะ
เขียด
อ๋อ จะบอกว่าเอาเสียงงูกินเขียดกันในเสียงงู งูฮ้องไม่อยู่กัน
เสียงเขียด
<laughs> อาการน่าจะนักและเสียงงูฮ้อง น้ำลายแตก ป้อนหลาน หลานกินเอาใส่ปากตัวเก่าอยู่ เอาแล้ว ช็อตเด็ดๆ ใส่เข้าไป จะแซ่บกันไหม มีน่องไก่อบนะคะ แล้วก็ มีปลาหรือว่าปีกไก่ค่ะ ปลาแห้ง แคบหมู ขนมจีน ตำใส่ตีนไก่ด้วย
วันเกิดเด็กน้อยหูเปิ่นบอก
ฮะ
อ๋อเหรอทำไมไม่บอก วันเกิด
โอ้ยมันบ่เกิดบ่นี่ดอกอยากกินกันนี่ล่ะ
กินทุกวันอะ
เออเอาเข้ามานะ อยากทายก็เฮ็ดให้มันน่ากินก็ยังว่ามัน <laughs> จัด
นี่นะคะเพื่อนๆเขากำลังสังสรรค์วันเกิดหลานนะคะ มีแต่เจ๊เจ๊เจ๊นอม เจ๊เดือน
สดสดเลยจ้ะ
อันนี้ คนถือไฟนะคะแผนกกิน
ตำบักหุ่งเป็นเสียเนาะพี่น้อง ตำบักหุ่งถาด
ไฟบ่มีเด้อบ้านนี้มันเป็นโรแมนติกเด้อบ่ต้องใช้ไฟ
ตำมะละกอถาดจ้า
มาเราเอา
โวยเตะตำโวยเตะ
โอเค